ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ไหร่ว่าเป็นเบาหวานเนี่ย
ก็เมื่อตอนสี่แปดละค่ะ ตรวจร่างกาย มีตาเริ่มผ้ามัวก็เลยไปตรวจร่างกาย ก็ตรวจใช่
ขึ้นตาเลย
ก็ตรวจพบน้ำตาลสามร้อยกว่า
อืม ต้องไปพบคุณหมอทุกๆกี่วัน
ก็แต่ก่อนนี่คือทุกเดือนเลย
ทุกเดือนดีขึ้นไหมฮะ
ก็ทำงานได้ไม่ค่ะ ก็ทำงานได้ทานยาก็อยู่ได้เพราะยานานกว่าจะดีขึ้น จะมีความดันด้วย มีปวดหัวด้วย
ก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลย
เยอะมาก
นะฮะเออ
<laughs> จนคนมองว่าโอ้ยทำไมถือยาเยอะจัง หมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิต
ทานยาตลอดชีวิต
เราก็ต้องรักตัวเราเองจากการที่ทานอาหาร เราก็ต้องควบคุม ถ้าเราอยากดีขึ้น
อืม ก็เลยเป็นอย่างนี้มาปีห้าสามมา
ค่ะ
เสร็จแล้วทานยาควบคู่กับบิมไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่ง
แต่มีบิมเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ
มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานบิมน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ด
สามร้อยกว่าลงมาเหลือร้อยแปด
ไม่ใช่สามร้อยกว่าก็คือตั้งแต่ปีสี่แปด
อ๋อปีสี่แปดสามร้อยกว่าแต่เริ่มทานครั้งแรกตอนที่น้ำตาลร้อยแปดสิบ
ที่เรารู้ทีแรกใช่ ประมาณวันที่สิบแปดตุลา
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็สองเดือนพอหมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือร้อยหนึ่ง
แสดงว่าธันวาเหลือหนึ่งร้อยหนึ่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพออีกสองเดือนหมอนัดมาก็แปดสิบเจ็ด
กุมภาเหลือแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจสิคะ จะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบ ใช่ไหม
แต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยา
ใช่ ยาที่เขาให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากน้ำ
อ่าคุณหมอลดปริมาณลง
ใช่ จากเช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็น พอครั้งสุดท้ายที่แปดสิบเจ็ดก็เหลือครึ่งเม็ด
อืม
ก่อนนอนอย่างเดียว
อืม
ใช่ แล้วก็พออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าควบคุมอาหารและน้ำตาลจะอยู่ได้ระดับนี้
ครับ
ก็จะขอทดลองหยุดยาเมื่อวันที่สามสิบมีนา แล้วพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่แปดมิถุนาน้ำตาลเหลือแปดสิบเอ็ดก็คือสรุปและปิดบัญชี ไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อ
ความดันก็ลดลงด้วย
ทุกวันนี้ก็ปกติค่ะร้อยยี่สิบแปดสิบ
ร้อยยี่สิบแปดสิบก็ยังบิมอยู่
ค่ะ ใช่ ทุกวันนี้ถึงหมอจะงดยาเบาหวานพี่ก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิม
ช่วง
น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามก็อยู่ในช่วงนี้ฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลด ตาก็เริ่มพร่า
อืม
เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย
อืม
หมอกที่หมอกทึบๆอ่ะ ช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ย มันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอด
อืม
ไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
ครับ
นายแพทย์เขาบอกว่า สงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ย ก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ทานกี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่ กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูลเช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ย
สองแคปซูล ไหนบ้างครับ
ประมาณสัก ช่วงช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละ
อะไร
ลดมาเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อน้ำตาลครับ
เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่
ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับ
อ่าหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
โอ้โห
แล้วอยู่ระดับนี้
อืม
ทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้ว
อืม
บางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึงร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะ ผมเหมือนว่าผมอายุสี่สิบอะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วเออแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวอย่างนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
คุณทวีวันนะครับปวดหลังปวดขาความดันเบาหวานเป็นมานานหรือยังครับ
ปวดหลังปวดหลังก่อนแล้วกัน
เริ่มจากปวดหลังก่อน
ค่ะปวดหลังก่อน
เพราะสาเหตุ
ปวดข้างเดียวนะคะ
ตรง
ข้างขวาตรงกลางเลย
ตรงกลางกล้ามเนื้อหลัง
กลางหลังค่ะ
อ่าฮะเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมฮะ
ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ๆก็ปวดขึ้นมา
สันนิษฐาน เมื่อยเมื่อย
เป็นเออมันปวดแล้วเวลานั้นมันแบบ
ปวดจี๊ดจี๊ดหน่วงหน่วง
ใช่แล้วมันเดินตัวแข็งเลยค่ะ
เดินตัวแข็งเลยก้มเป็นยังไงฮะก้มได้ไหมฮะ
อ่า ไม่ได้เลยตัวแข็งเดินตรงเลย <laughs> แล้วก็เวลานั่นเอี้ยวหน่อยมันก็โอ้โหทรมานมาก
ไปผิดท่าผิดทางอะไรหรือเปล่ายกของ
ไม่เคยยกค่ะ
ไม่ยกของด้วยอยู่ดีๆก็เจ็บเลยว่างั้น
ไม่เคยยก นะเจ็บ
แล้วทำยังไงครับ
เป็นมารู้สึกจะเกือบห้าปีนะคะ รักษามาตลอด
คือปวดตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่มีแบบเวลาที่มันหยุด
ไม่บางทีไม่มีเป็นแบบว่ายังไงอะบางทีสามวันสี่วันมันก็หายไป
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นอีก
แล้วอยู่ดีก็มาอีก
ค่ะเป็นอีก
ไม่รู้สาเหตุ แล้วก็ตามมาปวดขาไหม
ไม่รู้ ยังยังตอนนั้นยังปวดรักษาอยู่อ่าแล้วพอดีก็ไปโรงพยาบาลหมอก็เอ็กซเรย์อะไรก็ไม่เป็นอะไร
อ่าปวดหลังเสร็จแล้ว อืมไม่มีอะไรผิดปกติกระดูกสันหลังก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
หมอบอกไม่เป็นไรสงสัยจะ ไม่มีอะไรค่ะ
ครับ
หมอบอกสงสัยจะเป็นอะไร กระดูกกระดูกเสื่อมอะไรเงี้ย เขาอธิษฐานอย่างเดียว
หมอนรองกระดูกเสื่อม
ค่ะ
อืมทำให้ไปกดทับเส้นประสาทหรือเปล่าฮะพูดอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ไม่ไม่พูดอย่างนั้น
บอกหมอนรองกระดูกเสื่อม
เขาบอกให้ให้เดี๋ยวเออเอายาไปทานสักพัก
อืมอืม
ยาอักเสบยาอะไรพวกนี้แหละค่ะ
อืม อืมอ่ะก็ไม่หายละหนึ่งโรค
ไม่หาย แล้วพอสักพักหนึ่งก็พอดี มันก็หลายนานเหมือนกันนะเกือบสองปี
อ่ะ เกือบสองปี
พอดีไปเจอพักพวกอาจารย์เนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าพี่ใหม่ ยังไงพี่ใหม่ลองเอาตัวสีชมพูไปกินแล้วถ้าพี่ใหม่กินแล้วไม่หายนะ ผมไม่เก็บตังค์กินไปเลย
ใครฮะช่วยบอกด้วยฮะเดี๋ยวผมจะไปหาด้วยฮะ ไม่เก็บตังค์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
อาจารย์ อาจารย์สุรทินค่ะ
เอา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 อาการแรกก่อนนะอาการ
นี่แหละปวดหลังนี่ค่ะ
มีปวดหลังเสร็จแล้วความดันโลหิตมาตอนไหนฮะ
ค่ะ ทีหลัง
มาตอนหลังเบาหวานแล้วฮะ
อ่าตอนหลังขึ้นเบาหวานทีหลังสุด
มาตรวจพบ
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็
ความดันเท่าไหร่
เมื่อ ความดันตอนนั้นร้อยแปดสิบค่ะ หมอยังบอกโอ้ยความดันสูง
ร้อย อ่าฮะ
เพราะสามเดือนไปที
ครับ
โรงพยาบาลนะคะ
อืมก็ต้องไปตรวจเป็นการไปตรวจสุขภาพ
ค่ะไปตรวจสุขภาพ
ไม่ได้เกิดจากเจ็บป่วยอะไรไปใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่เคยไม่เคยเป็นอุ้ยสุขภาพแข็งแรงมากไม่เคยเป็นอะไรเลย
ไม่เคย แข็งแรงอะไรเราบอกปวดหลัง
ก็ไม่ตอนแรกมันไม่เป็นนี่คะมันเป็นทีหลังแต่เป็นมาสี่ห้าปีอ่า
อ๋ออ่ะเสร็จแล้วตรวจเจอความดัน
ค่ะ ค่ะความดัน
หัวใจมีไหม
หัวใจไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
แล้วเบาหวาน
เบาหวานมาทีหลังเนี่ยเมื่อ เดี๋ยวก่อนพฤศจิกาเนี่ยผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่มี
อ่า
ก่อนหน้านั้นน้ำตาลก็ปกติแล้วฮะ
ปกติอยู่ๆน้ำตาลขึ้น หมอบอกโอ้ยคุณไปทำอะไรมาเนี่ยหมอหมอด่าเลยค่ะ
หมอด่าเลยก็ถูกแล้วฮะ
หมอปากจัด
<laughs> หมอพักจัด <laughs> อายุหกสิบสอง
ค่ะหกสิบสอง
ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีไหมฮะ
ก็ตรวจค่ะ
ยืนยันว่าแข็งแรง
แข็งแรง
ไม่มีโรค
ไม่มีเลยวิ่งได้สบายเดี๋ยว
อืม
พอเป็นขึ้นมาไปไม่ได้เลยค่ะเดินก็ไม่ใช่ไม่เป็นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองปรึกษาอาจารย์ครับอาจารย์ครับเอ่อปวดหลังอยู่ดีๆก็ปวดโดยที่เอ็กซเรย์ไม่เจอ
ก็หมอหมอก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อม
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เพราะตามอายุอะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงซึ่ง
อืม
อะไรอะไรมันจะขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศซึ่งในวัยที่เราผ่านวัยทองมาเนี่ยฮอร์โมนมันก็ค่อยๆหมดไป
ค่ะ
อืม
แต่อันนี้เนื่องจากหมอไม่ได้วินิจฉัยอย่างแท้จริงว่าเป็น หมอนรองกระดูกเสื่อมจริงๆหรือไม่ใช่ไหมฮะ
อืมฮึ
มันก็มีเหมือนกันที่กล้ามเนื้ออาจจะอักเสบ ที่เราไปเอี้ยวตัวผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอันนี้มันตามอายุอะนะคะ
อ๋อ แล้วแล้วเบาหวานที่เพิ่งตรวจพบเนี่ย
อ่าคือคนที่น้ำหนักเยอะเนี่ย ความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมีเยอะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะตามมา
มันมีเร็วช้าไหมฮะอาจารย์ครับเพราะว่าจากจากของคุณใหม่นี่คือเพิ่งมาตรวจเจอ
ทีหลัง อ่าอันนี้ ค่ะเอ่อตรวจมาตลอดไม่เคยขึ้นเลยใช่ไหมฮะน้ำตาลค่ะ
ไม่เคยค่ะ
อืม
ก็ก็เผอิญความดันก็พบใช่ไหมฮะ
พบค่ะ
ซึ่งมันน่าจะมาพร้อมๆกันนะเข้าใจว่านะฮะความ
อืม อืม
ค่ะ
ดันกับเบาหวานเนี่ยคืออันนี้สาเหตุอาจจะมาจากที่น้ำหนักตัวที่ที่เยอะ
เริ่มต้นพอปวดหลังก็เลยอยากจะหาย
อืม
ก็ไปปรึกษาเรื่องของบิม
ใช่ค่ะ
ใครใครให้คำตอบนะฮะ
หมายความว่าไงคะอ๋ออาจารย์สุรทินค่ะบอกว่า
ใครใครบอกว่าทาน อาจารย์สุรทินบอกว่าทานแล้วหาย
ทานตัวเนี้ยให้ทานให้ทานสีชมพู
อืมทานยังไงครับ
ก็เลยทานสีชมพู รู้สึกตอนแรกเช้าเม็ดเย็นเม็ด แล้วพอวันที่ห้าก็เช้าสองเย็นสองเลยค่ะ
อืม หลังจากนั้นห้าวันให้เช้าสองเย็นสอง
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ทานมาประมาณสัก สามกระปุกมันก็ดีขึ้นพอดี
สีชมพูหมดเลยอะฮะ
ค่ะ
อืม
มันก็มันก็รู้สึกมันดีขึ้นน่ะแล้วก็มาที่ ที่บริษัทเนี่ยค่ะมาฟังด็อกเตอร์พูด
ครับ
ก็เลย มันจะสี่กระปุกแล้วแล้วก็เลยหยุด หยุดตัวสีชมพูอ่ะ
อืม อืม
เปลี่ยนเป็นสีเขียว
ตอนหยุดนี่หายยังครับ
ยังค่ะแต่ก็ยังเป็นน้อยไม่เยอะเหมือนตอน
ไม่หงุดหงิด
ใช่มันมันก็ดีกว่าเก่าเยอะละค่ะ
อ่าฮะ
ปวดหลังปวดอะไรเงี้ย
คือตอนแรกอยากจะหายปวดหลังก่อน
ใช่อยากหายปวดหลัง
อ่าเสร็จแล้วก็เริ่มทานสีเขียว
สีเขียว
จนอีกกี่กระปุกผ่านไปถึง
อีกประมาณสี่กระปุกกินเนี่ยสี่ปุกเช้าสองเย็นสองเลยอ่ะเช้าสองเย็นสองเลยค่ะ
อีกประมาณ อ่าฮะ
ก็รู้สึกเอ๊ะมันเป็นอะไรมันปวดขา ปวดขาไปข้างนึงข้างซ้ายทีนี้เป็นข้างซ้าย ปวดตั้งแต่ข้างบนนี่ค่ะ ลงข้างล่างเลย เดินไม่ได้เลยอ่ะ
พอทานสีเขียว
ค่ะ
สี่กระปุกผ่านไป
ค่ะ
กับปวดขาซ้าย
ปวดขา ก็เลยนึกไงไม่รู้ไปกินสีชมพูอย่างยิ่งปวดใจเลยค่ะกินสีชมพูไปอีก
เอากลับไปกินสีชมพูใหม่
กินคู่เลยนี้ไม่รู้
เลยกินคู่เลย
ค่ะ
โอ้โหอาจารย์พิเชษตอบได้เลยฮะ
ในช่วงที่เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเขียว อาการยังไม่หายดีทีเดียว นะครับ
อ๋อ
อืม
เปลี่ยนเร็วไป
อ๋อ
เปลี่ยนเร็วไปนิดหนึ่งน่าจะต่อสักพักหนึ่ง แล้วการเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนพรวดพลาดนะครับ ผมว่ากินแต่แต่เมื่อกี้บอกว่ากินคู่กัน
ค่ะ
ก็ถูกแล้วนะฮะแต่ผมคิดว่าเปลี่ยนเร็วไปนะครับ
อ๋อ
ตัวสีชมพูเนี่ยมันจะลดอาการอักเสบ
อืม
มันจะลดเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดอาการปวดทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ตรงกันข้ามกับตัวสีเขียว ตัวสีเขียวมันไปสร้าง interleukin สิบเจ็ด
อืม
ที เอช สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นอาการปวดมันจะปวดขึ้น
ขึ้น
ปวดขึ้น
อืม
แต่ว่าที่เราให้กินก็เพราะว่านอกจาก ที เอช สิบเจ็ด ที่มันสร้างขึ้นแล้วมันสร้างที
อืม
เอช หนึ่ง แล้วก็สร้าง ที เร็ก
ครับ
คือไป สร้างระบบภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้เราไม่ติดเชื้อราแบคทีเรียไวรัสแม้กระทั่งมะเร็ง
อืม
ก็เป็นตัวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีอย่างมีความสุขนะครับแต่บังเอิญเรามีอาการแพ้ภูมิตัวเองอยู่
อืม ครับไม่
อืม
ซึ่งเกิด
รู้ตัว
โดยไม่คือคือรู้ตัวแต่ไม่รู้ว่าเป็นแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
นะก็คือข้อการอักเสบนี่แหละซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจาก interleukin หนึ่ง สิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
มันเยอะอยู่แล้วเยอะผิดปกติอยู่แล้วพอกินสีเขียวมันก็สร้างเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้หยุดสีเขียวเลยครับ หยุดเลยนะถ้าตอนนั้นก็หยุดคือหยุดแล้วมากินสีชมพูใหม่เสริมด้วยน้ำมังคุดอาการจะหายไปภายในอาทิตย์สองอาทิตย์
อืม
อ๋อทานน้ำมังคุดด้วยนะ
นะครับ ครับน้ำมังคุดแล้วก็สีชมพู
ค่ะ
ตอนนี้หายดีแล้ว
ตอนนี้รู้สึกทานสีเขียวทั้งหมดก็เกือบสิบกระปุกแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวด
มันก็มีนิดหน่อยนานๆเป็นทีค่ะ
นานๆเป็นที
ค่ะ
แล้วความดันกับเบาหวานเป็นไง
ความดันรู้สึกหมอบอกปกติค่ะ
กลับมาปกติแล้วเป็นเพราะน้ำหนักลดด้วยป่ะฮะ
ค่ะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ต้องคุมน้ำหนักหน่อย
ค่ะ
แล้วเบาหวานล่ะครับ
เบาหวานรู้สึก อีตอนที่หมอบอกว่าเป็นเบาหวานก็เลยเอาตัวสีฟ้าอ่ามาทาน
ฟ้าไปทานด้วย
ปรากฏว่าไอ้ที่ปลายเท้ามัน มีอาการชาๆมันดีขึ้นค่ะ
ชา เออ
มันดีขึ้น
ครับ
ที่ปลายเท้าชาเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับอาจารย์
ตอน ค่ะ
อ๋อเอ่อสาเหตุก็เกิดจากหลอดเลือดอะนะฮะ
อืม
มัน มันมันมันเกิดพยาธิสภาพเนื่องจากน้ำตาลในเลือดสูง
ระบบปลายประสาท
เพราะฉะนั้นก็เลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นปลายประสาทก็นำความรู้สึกไม่ค่อยได้
อ๋อ ครับ เหมือนที่คนบอกว่า
ก็จะก่อให้เกิดชา
เวลาที่เป็นเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
จะมีปลายนิ้วปลายเท้า
เราจะเดินชนเราจะเดินชนอะไรเนี่ยเราจะไม่รู้สึก
รองเท้าหลุดยังไม่รู้เรื่องเลย
หรือมีบาดแผลค่ะมีบาดแผลก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนี้ดีขึ้น
อ๋อ ดีขึ้นค่ะ
รู้สึกหมดทุกอย่าง
ค่ะตอนนี้
เตะอะไรเจ็บไหมฮะ
แต่นานๆเป็นที บางทีเดือนนี้ไม่เป็นเดือนหน้าเป็นแต่เป็นน้อยค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ทานไอ้เนี่ยสีสีฟ้าชมพูหยุดไปละ
สีฟ้า ครับ
สีฟ้าแล้วก็กินสีเขียวด้วยเนี่ยกิน
ครับ
อย่างนี้ทานยังไงดีครับ
คู่เลย ได้ไหม
ครับตอนตอนนี้สิ่งที่ควรจะต้องทานก็คือว่าสีฟ้านะครับ
ทั้งฟ้าและเขียว
ค่ะ
เพื่อที่ไปลดน้ำตาล
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลดอาการที่ชาตามเท้า
ค่ะ
สีฟ้าเนี่ยมันจะไปลด สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งลงมา
อืม
อืม
สองตัว คือ ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma
ครับ
สารสองตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไปโจมตี beta cell ของตับอ่อน โจมตีตับอ่อนตับอ่อนก็คือตุส่วนที่หลั่งอินซูลิน
อืม
ครับ
เมื่อถูกโจมตีมันก็หลั่งอินซูลินน้อยลง
อืม
ก็ไม่มีอินซูลินที่เอาน้ำตาลในเลือด ไปใช้เพียงพอ
ไปใช้ อ่า
น้ำตาลในเลือดก็สูง
ครับ
ก็เป็นเบาหวาน เขาก็มีการพบว่าไอสารสองตัวนี้เหมือนกัน ที่ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน
อืม
ถึงแม้ว่ามีอินซูลินอยู่แต่อินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาลไปป้อนเข้าไปในเซลล์
ครับ
ที่ต้องการน้ำตาลไปเผา
เป็นพลังงาน
แม้กระทั่งเข้าไปในตับเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็ยังอยู่ในเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่สอง
ก็เป็นภาวะเบาหวาน
สีฟ้าสี่เม็ดต่อวันนะครับสถิติของที่อิตาลี ทดสอบแล้วสองสัปดาห์ สี่เม็ดต่อวันลดน้ำตาลโดยเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของกลุ่มอาสาสมัครที่การทดสอบ
ครับ
ซึ่งก็เป็นแล้วก็ ใช้ได้ผลดีมาก แล้วก็เป็นสาเหตุที่อิตาลีจะนำเข้าไปจำหน่ายในยุโรปทั่วทั้งยุโรป
คือทั้งฟ้าและเขียวทานคู่กันได้
แล้วก็เขียวคืออย่างนี้ ตัวฟ้าเนี่ยถ้าหากว่าทานต้องการทานระยะยาว ก็ขออนุญาตแนะนำว่าควรใช้สีเขียวร่วม เพราะว่าเมื่อกี้เราผมบอกว่าผู้ลดไอสารทรงตัวนั้นอ่ะ
ครับ
มันไปลดอาการการโจมตีตับอ่อนก็จริง ลดการทำให้เกิดดื้อต่ออินซูลินก็จริง
อืม
แต่สารสองตัวนี้เหมือนกันที่เป็นตัวที่สร้าง ภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นกินสีเขียวควบ
อืม
แต่ขอให้กินคนละเวลากัน
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ก็คือเช้า ฟ้าสองเม็ด
ขาวฟ้าสอง
ตรงไหนก็ได้ครับ
กลางวันสองเม็ด
อ๋อ
เขียวแล้วก่อนนอนสองเม็ดสีฟ้าได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ครับ
อ่า
อ๋อเท่ากับเขียว
เขียวกินกลางวัน
ทานสองเม็ด
ครับ
อืม
อืมนะฮะก็
คือคือคือขณะนี้เนี่ย คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บิมแล้วกินมาทุกตัวนะ
<laughs>
ก็คงจะรู้ว่าเมื่ออาการตรงนี้มันมีมากตรงไหนก็กินตรงตัวอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับแต่อย่าไปกินพร้อมกัน
เราพอ แต่จะไปกินพร้อมกัน
อย่าไปกินพร้อมกัน
อื
ครับ
เอาล่ะขอบคุณคุณทวีวันนะครับ
ม ค่ะ
มา